มาไหนใครร้องได้บ้าง ไหนใครนอนไม่หลับบ้างจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยแดนเซอร์มาด้านหน้าได้นะ เด้ โอ้โหสเต็ปดีมาก เฮ้ย น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปอุ้ยตกใจอะทุกคนเอาปืนมาด้านหน้าเลยจ้ะ มายืนมายืนมายืนทำไรจ๊ะ อะปืนจ้องอะจะยิงตรงนั้น อะปืนจ้องอะจะยิงตรงเนี้ย อะจ้องปืนแล้วละเล็งตรงนั้น อะจ้องปืนแล้วละเล็งตรงเนี้ยว้ายแล้วก็ตกใจตื่นมาด้านหน้าได้เลยจ้ะ น่ารักมาก น้องนอนมุดยิดมันคิดอะไรไม่รู้ อะคิดเรื่องไรชู้ ที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เพ้อหลับไปครัวฝันเห็นงูตัวเป็นเป็น มารักมาเข็นไหนขอดูสเต็ปหน่อย ทำอะไรจ้าอะทำท่าแล้วจะฉกตรงนั้น อะทำท่าแล้วจะฉกตรงเนี้ยอะทำท่าแล้วจะกัดตรงนั้น อะทำท่าแล้วจะกัดตรงนี้ไงจ๊ะว้ายแล้วก็ตกใจโอ้โหคุณแม่น่ารักมากขอให้ร่ำรวยนะจ๊ะ มาอะน้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่าย อะน้องนอนไม่ได้อุ้ยชอบสเต็ปมากเลยขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ร้องไงต่อนะ มายืนมายืนใช่ท่อนนี้เหรอ อะต้อง อะทำท่าจะ อะทำท่า อะทำท่า ว้ายแล้วก็ตกใจตื่น น่ารักน่ารัก น้องนอนไม่หลับ ตัวน้องไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหว เหนื่อยใจเพลียพลับหลับตาขอบคุณค่ะหลับตาเห็นหมอ รูปหล่อถือเข็มเดินมา อะโชว์เข็มมาฉีดยา ทำอะไรจ๊ะ อะทำท่าจะฉีดตรงนั้นอะทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยอะทำท่าจะ อะทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายแล้วก็ตกใจตื่น โอ้น่ารักมากไหนลองขยับให้แรงขึ้นกว่านี้นิดนึง เอ้ยน่ารัก ร้องได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชะ มา อีกรอบพร้อมกันนะ น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่ไหล ร่างก ไม่ไหว อันนี้ไปเพียบพับหลับตา หลับตาให้พอรูปหล่อถือเข็มเดินมา อะโชว์เข็มมาฉีดยาเท่าไหนแม่เท่าไหน อะทำท่าจะฉีดตรงนั้นอะทำท่าจะฉีดตรงนี้อะทำท่าจะจิ้มตรงนั้นอะทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น ขอบคุณค่ะ รักค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ยังตบมือด้วยนะคะโอ้โหหอบเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณสำหรับแดนเซอร์ทางด้านหน้าด้วยนะจ๊ะ ใช่ค่ะแม่ อ๋อจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ โอ้โห ถ้าไม่ได้แดนเซอร์ด้านหน้าช่วยนี่นักร้องไม่มีกำลังใจเลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไหน มาเช็คความพร้อมกันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า พร้อมจะไปดูศิลปินท่านต่อไปหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหม เราจะไปพบกับใครนะ งั้นขอเสียงให้พี่อ้ายแมนหน่อยค่ะ ขอบ
ชาว ห้างฟีนิกซ์ประตูน้ำด้วยนะครับวันนี้มาพบเจอกันนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มีโอกาสได้พบเจอกับทุกท่านนะครับอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับวันนี้ความสนุกนะครับจากพี่ๆน้องๆศิลปินเยอะแยะมากมายมามอบความสุขความสนุกสนานให้กับทุกท่านนะครับวันนี้โอ้โหเห็นเสื้อทีมแต่ละทีมนี่สวยสดงดงามมากเลยนะครับขอเสียงแฟนคลับไอแมนหน่อยครับวันนี้มากันเยอะหรือเปล่า โอ้โหขอบคุณครับ อยากร้องต่ออีกสักสิบเพลงจังเลย แต่วันนี้นะครับเนื่องจากศิลปินเรามาเยอะมากๆนะครับผมก็อยู่ด้วยกันเพียงสองเพลงเท่านั้นสำหรับไอแมนนะครับผลงานเพลงต่อไปครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับที่จะนำมาฝากทุกๆท่านนะครับเพิ่งปล่อยออกมานะครับ กับค่ายแบมบูบีดนะครับผมฮอยคิดฐานข้างเถียงขอบคุณครับ ดอกไม้สวยเหมือนคนให้เลย นะแยกไม่ออกเลยอะไรอะไรดอกไม้อะไรคนให้นะขอบคุณครับ ขอบคุณครับพบรักที่แม่กลองนะครับ ขอเช็คเรตติ้งหน่อยมีสาวแม่กลองมาดูหรือเปล่าวันนี้ มีด้วยนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผลงานเพลงต่อไปครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับเมื่อห้าวันที่แล้วนะฮะขอบคุณสำหรับยอดวิวสำหรับทุกท่านนะครับพอที่ฐานข้างเทียงครับจากปลายปากกาพิวิทย์ไมค์ทองคำนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ สุริโยกำลังสิลับลิ้วลงนขอบฟ้าบ่งบอกว่าเมื่อนี้นั้นเป็นเวลาใกล้สิค่ำ ดวงตาแว่นคอยตั้งทำคะนึงแต่น้ำนอง เจ้าทิมสัญญาอยู่เถียงนามองเขาเมากันลืมพ้นมาคันลืมปนมาเข่งลืมตำมาคงใส่ปูดองปลิวไปลอยองลองมองของตาวคืน โอ้ย เจ้าผู้ไล่ลืมถิ่นฐานนอบ้านสองอยู่ไม่ลอยองลองคือจังวาวนอสายคาได้สิ้นสีซาบูเจ้าคือสิลงนอนอซาเปิดหน้าต่างลืมคราดลืมไทยใจประสงค์เจ้าคิดวางนอตั้งต่อโอ้ละนอ มามองหายเหลือแต่ห้อยขีดทางข้างเถียงที่เจ้านั้นเขียนว่าฮักอายพร้อมกับรูปหัวใจ ทิมให้อายไว้เบิ่งต่างหน้า โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ขอบคุณดอกไม้ที่สวยด้วยหน้าเวทีด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของไอแมนด้วยครับคอยคิดฐานข้างเถียงครับช่องแมนบูบีครับ เจ้าถิ่มสัญญาอยู่เถียงนามองเก่าเมากันลืมพ้นบักทันลืมปนบักเข่งลืมตำบักคงใส่ปูดองเลี้ยวไปลอยยังลองมาคงตามคืน โอ้ย เจ้าผู้ไล่ลืมถิ่นฐานนอบ้านสองปลิวไม่ลอยยังลองคือจังวาวนอสายคาได้สิ้น ซาบูเจ้าคือสิลงนอดซาเปิดหน้าต่างลืมคาดลืมไทยใจประสงค์เจ้าคิดวางนอตั้งต่อโอ้ละนอ มามองหายเหลือแต่ห้อยขีดทางห่างเถียงที่เจ้านั้นเขียนว่าฮักอายพร้อมกับรูปหัวใจทิมให้อายไว้เบิ่งต่างหน้า เจ้าผู้ใดลืมถิ่นฐานนอบ้านสองปลิวไปลอยยังลองคือจังวาวนอสายคาพอได้ซิมสีดซาบูเจ้าคือสิลงนอดซาเปิดหน้าต่างลืมคาดลืมไทยใจประสงค์เจ้าคิดวางนอตั้งต่อโอ้ละนอ มามองหายเหลือแต่ห้อยขีดทางห่างเถียงที่เจ้านั้นเขียนว่าฮักอายพร้อมกับรูปหัวใจ ทิมให้อายไว้เบิ่งต่างหน้า เหลือแต่ห้อยวาดรูปหัวใจ เจ้าทิมให้อายไว้เบิ่ง ห่างหน้า ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ โอ้โหวันนี้เสียดายมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยมากเลยนะครับ วันนี้ฝากผลงานเพลงสองผลงานเพลงครับ ความทรงจำสุดท้ายนะครับและก็เพลงใหม่ล่าสุดฮอยขี้ทานข้างเถียงนะครับ ซึ่งปล่อยไป ห้า วันที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณสำหรับยอดวิวนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้ศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับ มามอบความสุขความครับ ขอบพระคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะครับ ขอบคุณรอยยิ้มหวานๆจากด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ วันนี้แม่ๆทุกท่านน่ารักมากเลยนะครับ วันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กาญจนบุรีนะครับผมโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเจอกันได้นะครับ เต็มวงนะครับ วันนั้นนะฮะสนุกสนานแน่นอนสำหรับวันนี้ขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่บ๋อมไมค์ทองคำครับ
ยังจำได้บ่ มองอายเคยแพง มองอายฮักแหงยังเบิ่งแยงหาอยู่บ่ ยามอายห่างไป ใจยังคิดถึงอายบ่บ่ฮู้ว่ายังเป็นจังใดน้อยันแต่น้อสิเพ้อลืม มองอายแพง ให้เบิ่งแยงทาง เฝ้าใจไว้คอยวันที่อายคืนมา ให้ฮู้ว่าอายนั้นฮักเจ้าหลายเด้อล่ะ ให้น้องใช้ฮัก คุ้มครองมองที่เคยแพ้ ไอ้ห่างมาสู่แต่กะบ่ฮู้สิเฮ็ดได้บ่ แต่ที่ขอขอแค่เจ้าอย่าเปลี่ยนไป ยามแสงดาวส่องฟ้า ก็ยังคิดฮอดแทบขาดใจ แพงไว้เด้อใจ ไอ้สิคืนมาใกล้เด้อ มองอายแพง ให้เบิ่งแยงทาง เฝ้าใจไว้คอยวันที่อายคืนมา ให้ฮู้ว่าอายนั้นฮักเจ้าหลายเด้อล่ะ ให้น้องใช้ฮัก คุ้มครองมองที่อายแท้ เด้อล่ะ สวัสดีครับสบายดีเด้อ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนกันละกัน เข้าได้บ่เนาะ ขอบใจจ้า แม้นเวลาผ่านไปไกลปานใด ใจอ้ายยังบ่เคยเปลี่ยนไป นับมือคอยคืนมาข้างกันคือเก่า มองอายแพ้ ให้เบิ่งแย่งทาง เฝ้าใจไว้คอย วันที่อายคืนมา ให้หูว่าอ้ายนั้นฮักเจ้าหลายเด้อล่ะ ให้น้องใช้ฮัก คุ้มครองมองที่อายแพง มองอายแพง ให้เบิ่งแย่งทาง เฝ้าใจไว้คอย วันที่อายคืนมา ให้หูว่าอายนั้นฮักเจ้าหลายเด้อล่ะ ให้น้องใช้ฮัก คุ้มครองมองที่อายแพ้ ยังคิดพอ มองที่เคยแพ้หัวใจน้องอย่าเปลี่ยนไปเด้อ เข้าใจจ้า ครับ ขอบคุณครับ คุณมาได้น้ำใจหน้าเวทีนะฮะ ทักทายพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนกระกันเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทางน้องนันด้วยนะครับที่ มีมาได้น้ำใจมาให้น้องบอมนะฮะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะฮะ พิเศษรายงานตัวเด้อน้องบอมไม้ทองคำจากจากค่ายไม้ทองคำนะฮะแชมป์ไม้ทองคำสามวัยครั้งที่สองแชมป์วัยรุ่นนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมคอนเสิร์ตมาแบบบ่ได้นัดหมายพี่น้องเอ้ย มาเซอร์ไพรส์นะฮะพี่ท็อปก็วันนี้ก็ร่วมยินดีกับพี่ท็อปด้วยนะครับ ขอบใจของขวัญมาได้น้ำใจหนาเวทีกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเพลงแรกผ่านไปนะเป็นผลงานเพลงของบอมเองเนาะชื่อเพลงว่าหม่องไอ้แพงยังเบิ่งแยงไว้ท่าบ่อนะครับฝากพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube ไมค์ทองคำกันได้เด้อ แล้วเพลงต่อไปพาชิพาพี่พาน้องไปมวนไปเตือน พี่น้องเขาฟังล่ำเป็นบ่เนาะ เป็นอยู่เนาะเป็นอยู่ เพลงต่อไปพิเศษทั้ง เป็นผลงานเพลงก่อนล่ำของไอมอนแคนแกนคูนกันละกันนำมาฝากพี่ฝากน้องอดีตรักมักสาวครูกันละกันไปมวนน้ำกันเลยเนาะ